Beauty ความลับในเรื่องของ beauty ความงามของพวกเขา คืออะไรคะ สมุนไพรที่ชื่อว่าทานากะ เอาละต่อมาค่ะ natural natural จนจบที่เบอร์มา เรียนพยายามนะคะ ข้อสอบ cloze test มีหลายแบบไม่ว่าจะเป็นศัพท์หรือเป็น grammar เข้ามาใส่ เอาละ ครูถามว่า natural จบที่เบอร์มาประธานอยู่ที่ ใครตอบถูกเก่งมาก ๆ เลยค่ะ เอายัง มีหลายคนรู้ว่าประธานอยู่ที่ powder แต่หลายคนหากริยาไม่ได้ เห็น obtain เติม ed ไหม แล้วหนูมาเจอ is อีกอะ verb ซ้อนกันอย่างนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้ มองนะคะ เมื่อไรก็ตามที่เราเจอประธานแล้วเจอ verb ซ้อนกันอย่างเงี้ย แล้ว verb ตัวนี้เติม ed เราเดาว่า verb ตัวนี้เป็น verb 3เปิดวงเล็บก่อน นามตัวนี้เป็นนามหลัก verb อยู่นี่แท้ๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครูจึงเปิดวงเล็บ เราพูดว่า powder เนี่ย is seen ถามว่า powder นักเรียนเคยได้ยินว่า baby powder ไหมคะ baby powder คือแป้งผง เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าผงเนี่ยค่ะ มันถูกเห็นเห็น as ไหม ครูถามว่าหลัง as มีประธานมีกริยาไหม ไม่ แต่หลัง as มีอะไรคะ มีนามตัวเดียว เมื่อกี้เราบอกว่า as ตามด้วยประธานกริยา as มี 4 ความหมาย แต่ถ้า as ตามด้วยนามตัวเดียว as จะมีความหมายหนึ่งก็คือในฐานะของในตำแหน่งของ เพราะฉะนั้นตรงนี้ as ตามด้วยนามตัวเดียวจึงแปลว่าในฐานะของในตำแหน่งของ ประโยคนี้จึงแปลว่าไอ้เจ้าผงเนี่ยค่ะ มัน ถูกมองเห็นถูกเห็นในฐานะของพัฟสีเหลืองๆแล้วเหลืองบางๆ บนหน้าของผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงแก่ หรือผู้หญิงสาวๆของชาวเบอร์มา พม่านั่นเอง ครูทำข้อสอบครูแปล obtain ไม่ได้ครูไม่ได้แปล สมมุติครูแปล herb ไม่ได้ ตรงนี้เป็นส่วนขยายเห็นยังคะ ได้ไหม ผ่านแล้วนะคะ อ้าวมาดูประโยคต่อไปค่ะ ทานากะจนจบที่ Burmese ทานากะจบที่ Burmese คำถามถามว่า ประธานอยู่ไหน ทานากะกริยาอยู่ไหน is ครูถามว่าแล้วกรรมอยู่ไหน plant ทานากะเนี่ยเป็นพืช โดยชาวพม่า เห็น by ไหม เมื่อเจอ by แสดงว่าตรงนี้เป็น verb ช่องที่ 3 จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นชาวพม่าเนี่ย คิดว่าทานากะเป็น immortal plant คิดว่าคำว่าคิดว่าและตรงนี้เป็น verb ช่องที่ 3นี่ดูสิคะ มี verb ช่องที่ 3 magnify applied มีอะไรคะเติม consider ไม่เห็นว่าตัวไหนระหว่าง considered ระหว่าง applied ระหว่าง magnify ที่น่าจะแปลว่าคิด Consider consider แปลว่าอะไรคะ พิจารณา เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงตอบคำว่าอะไรคะ consider พิจารณา เพราะฉะนั้นตรงนี้บอกว่าชาวพม่าเนี่ยเขาพิจารณาว่าธนากะเนี่ยเป็น immortal plant อ่ะนะ ประโยคต่อมาค่ะ the จนจบที่ cosmetics ถามได้เลยว่าประธานกริยาอยู่ไหน นี่ so นะคะ ไม่ os นะ S O so นะคะ S O so ประธานอยู่ไหนคะ plant ในเมื่อเขาบอกว่าธนากะเป็นพืชจริงไหมเพราะฉะนั้นถ้าครูขีดเส้นใต้ the plant the plant ตัวนี้ก็คือธนากะจริงไหมคะกริยาอยู่ไหน offer offer เสนอ เสนออะไร เสนอช่องว่างนี้ เห็น many ไหมแสดงว่า many ต้องนามพหูพจน์จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้บอกว่าไอ้เจ้าธนากะเนี่ยเสนอเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นทาง medical หรือไม่ว่าจะเป็น cosmetics cosmetic คืออะไรคะ เครื่องสำอางนั้นนักเรียนดูสิคะว่า นามที่เติม s ตัวไหนคะ มี1 portion 2 advantage เห็นว่าตรงนี้ขณะนี้นักเรียนรู้คำว่า advantage advantage เพราะอะไรคะ ประโยชน์ข้อดี เพราะฉะนั้นแสดงว่ามีข้อดีมากมายเลย เดี๋ยวเรามาดูว่าข้อดีจริงไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบคำว่าอะไรคะ advantages advantage แปลว่าอะไรคะ ข้อดี ข้อได้เปรียบ ข้อดี ข้อได้เปรียบ เอาละค่ะ ต่อมามาดู the powder จนจบที่ช่องว่าง ครูถามว่าประธานกริยาอยู่ไหน powder จริงไหมกริยาอยู่ไหน is gained เพราะฉะนั้นไอ้ powder เมื่อกี้เราบอกธนากะเนี่ยเป็นอะไรคะ ผง ผงเนี่ยถูก gain มาจาก rub rub อะไรคะ bark bark ของธนากะ rub ด้วยอะไรคะ ด้วย rock จนกระทั่งเห็น until ไหม until ต้องตามด้วยประโยค ครูถามว่าประธานอยู่ไหน จริงไหมลูกกริยาอยู่นี่ใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นตัวนี้บอก powder เนี่ยมันถูก gain จากอะไรคะ rub นี่เคยเจอ rub ถู bark bark ของธนากะด้วยหินแสดงว่าเอาหินไปถู bark คุณไม่รู้ bark แปลอะไร เอาหินถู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 จนกระทั่งผงเนี่ยมันนึกสิคะ bark เอาหินไปถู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 จนกระทั่งผงเนี่ยจำได้ไหมคะ เมื่อไหร่ก็ตามเจอ until verb ตามหลังตรงนี้ต้องเป็นรูปของอะไรคะ simple tense เป็น verb 1 หรือ verb 2 powder เป็นเอกพจน์ดังนั้น verb ตัวนี้ต้องเติม s ครูถามหนูว่า verb เติม s verb เติม s เมื่อกี้ advantage เราใช้แล้ว อะไรเราใช้อีกนะ เราใช้อะไรนะ verb ตัวไหนเติม s คะ เห็นยังคำว่ามาเอาออก แสดงว่าจนกระทั่งผงเนี่ยมันทำไมคะ หลุดออกมาใช่ไม่ใช่นั่นแสดงว่าถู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 จนกระทั่ง powder เนี่ยผงมันทำไมคะ หลุดออกมา ครูไม่รู้ว่า delicate แปลว่าอะไร ครูยังไม่ได้แตะต้องเลย เราเจอ delicate บ่อยเยอะทีเดียวเห็นยังคะ ประโยคต่อมาค่ะ the Burmese จนจบที่ the Burmese จบที่ only นักเรียนลองดูซิว่าประโยคนี้หนูตอบอะไรดี ประธาน Burmese กริยา have claim ไม่รู้ claim แปลว่าอะไร หากรรมค่ะ that clause that บวกประธาน บวกกริยา เพราะฉะนั้นชาวพม่าเนี่ยเขาเคลมว่า powder ธนากะที่ดีที่สุดเนี่ย is obtained จาก bark ของรากธนากะ แสดงว่าธนากะเป็นพืชที่มีรากจริงไหมคะ เพราะฉะนั้น powder ของธนากะเนี่ยได้มาจาก bark ของรากได้ไหมครูไม่รู้ bark แต่รู้ว่าได้มาจากรากของธนากะ เห็นไหมคะ เห็น and ไหมและมันต้องเป็นธนากะของ family ที่ทำไมคะ small trunk เป็นอยู่ในครอบครัวครอบครัวที่ไม่เล็กๆ ครูไม่รู้ trunk อะแสดงว่านี่เขาพูดถึงธนากะที่ดีที่สุด ธนากะ powder จริงไหมคะ แล้วเมื่อกี้เราบอกว่า powder ต้องทำไมคะ เอาหินถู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 จนทำไม powder ออกมา comes out หลุดออกมาจริงไหมคะ ต่อมาค่ะ the Burmese จนจบที่ sunlight ครูถามนักเรียนว่ามีช่องว่างสองช่อง ครูอยากให้หนูหาประธานกริยาให้ครูให้ได้ก่อนค่ะ จะเห็นว่าข้อสอบ entrance เป็นแบบฝึกหัด เป็นข้อสอบที่เอามาจากเกร็ดความรู้ทั่วๆไปก็มี เอามาจากเรื่องราวของวิจัยก็มี เห็นไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่เป็นเกร็ดความรู้ทีเดียวนักเรียนรู้ประธานอยู่ที่ The Burmese ชาวพม่าจริงไหมกริยาช่องว่างจริงไหมกรรมอยู่ที่ใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นชาวพม่าเนี่ย ผงธนากะบนหน้า ทาผงบนหน้าได้ไหมทาเป็นอะไรคะ เป็น nourishment ให้กับหน้า และนอกจากนั้นยังเป็น protection จาก blemish เมื่อกี้เราบอก blemish คือสิวฝ้าบนหน้าได้ไหมเพราะแสดงว่าตรงนี้บอกว่าชาวพม่าเขาใช้ผงธนากะเนี่ยกับหน้าใช้จริงไหมคะชาวพม่าถามว่าคนเดียวหรือหลายคนหลายคนเป็นธรรมชาติของเขาเลยว่าเป็นอย่างนั้น เมื่อเป็นอย่างนี้ใช้ verb ช่องที่หนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบอะไรที่เป็น verb ช่องที่หนึ่งที่ไม่มีการเติม s es apply แปลว่าใช้จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบคำว่าอะไรคะ apply ที่แปลว่าใช้ ยังได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้บอกว่าและเป็นการป้องกันพวกสิวพวกฝ้าครูไม่รู้อะรู้แต่เดาเมื่อกี้เราบอกสิวฝ้า ซึ่งสิวฝ้าเนี่ยเป็นเหตุมาจากจุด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  ถามว่าหลัง to ตัวไหนสำคัญที่สุด sunlight แสงอาทิตย์ เพราะฉะนั้นที่เกิดฝ้าเนี่ยเนื่องมาจากเราไปตากแดด ตากแดดจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องเติมคำว่าตากแดด ใช่ไม่ใช่ เห็นไหมคะนักเรียนดูสิคะ อะไรที่น่าจะเกี่ยวข้องกับการตากแดด เมื่อกี้คำเอาเราใช้แล้ว มีอะไรคะ consider เราใช้แล้วอ้าวโอเค ตัวไหนคะ ตัวไหนตากแดด คนที่เล่นเล่นกล้อง เราถ่ายรูปบ่อยๆ นักเรียนจะรู้ว่ามีการ ใช้ ฟิล์มที่โดนแสง ใช่ไม่ใช่ คำว่าโดนแสงถูกแสงใช้คำว่าอะไรคะ exposure ใช่ไหมคะนั้นตรงนี้ขณะนี้เราจึงตอบคำว่าอะไรคะ exposure ใช่ป่ะคะ นี่ไงคะเพราะฉะนั้นเอาความรู้ที่หนูมีเข้ามาใส่ให้เป็นประโยชน์ ผ่านแล้ว ต่อมาค่ะ เพียวจนจบที่ เพียวจนจบที่ ลองดูนะคะ พยายามทำให้เป็น มีหลายคนบอกว่าอาจารย์ อาจารย์เราไม่มีชีต ถ้านักเรียนดูบนจอนักเรียนจะรู้ว่านักเรียนทำทันถ้าเราหาประธานกริยาเป็น ลองดูสิคะ ตรงนี้ขณะนี้ ประธานกริยาอยู่ไหน แน่นอนเลย จริงไหมคะ ผงธนากะกริยาอยู่ไหน is mix mix ผสม เพราะฉะนั้นผงธนากะเนี่ยผสมกับอะไร เอาเมาส์ไม่รู้ หน้า of แปลไม่ได้ หลัง of ช่วย เพราะฉะนั้นแสดงว่าผงธนากะเนี่ยไปผสมกับอะไรคะ กับน้ำ แล้วก็ต่อด้วยบอก on the face แสดงว่าผสมแล้วเอามาใช้บนหน้าจริงไหมคะ นอกจากใช้บนหน้าแล้วยังมาใช้บนผิว ผิวที่อยู่ที่ไหนคะ ร่างกาย เพราะฉะนั้นใช้หน้าอย่างเดียวไหม ไม่ใช้ร่างกายด้วย ใช้ ถามว่าผงเนี่ยใช้เองหรือถูกใช้ ถูกใช้แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็น verb ช่องไหนคะ3นักเรียนดูสิคะคำว่าอะไรที่แปลว่าใช้และเป็น verb 3นี่ค่ะ applied เมื่อกี้เราใช้ apply ที่แปลว่าใช้ verb 1ไปแล้ว เราเหลือ apply ที่เป็น verb 3เพราะฉะนั้นตรงนี้เราตอบคำว่าอะไรคะ applied เห็นยัง เนี่ยคะแล้วเราก็บอกว่าไอ้เจ้าผงเห็น and ไหม หน้า and เป็น is หลัง and เป็น is แสดงว่าผงธนากะเนี่ยถูกผสมแล้วมาใช้ และผงธนากะเนี่ยก็เป็น sunblock เป็นอะไรคะ เป็นการกันแดดครีมกันแดดที่ธรรมชาติ เพื่อที่จะไป freshen ไม่รู้ รู้แต่ fresh สดชื่นทำให้สดชื่นทำให้อะไรก็ไม่รู้ condition ผิวสดชื่นได้ไหมคะ นอกจากนั้นยังไป protect protect อะไรคะ ผิวจาก blemish และ pimples ด้วย แสดงว่ารอยพวกนี้ไปขัดขวางไปป้องกันได้ เห็นยัง ประโยคต่อมาค่ะ most จนจบที่ช่องว่าง most จนจบที่ช่องว่าง ครูถามว่าข้างหน้าคอมมามีประธานมีกริยาไหม ไม่มี ครูจึงปิดคำว่า most of all ก่อน ครูอยากได้ประธานกริยาตรงนี้ค่ะ ใครตอบถูกเก่งมาก ๆ เลยจำได้ไหมคะ there ขึ้นต้นประโยค verb วางหน้า subject ประธานอยู่นี่จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้บอกไม่มีเอฟเฟกเลย ไม่มีเอฟเฟกจาก ไม่รู้ toxin แต่รู้ chemical ครูแปลว่าไม่มีผลจากสารเคมีได้ไหมแสดงว่าไอ้เจ้าเนี่ยเป็นสารธรรมชาติไม่มีผลจากสารเคมีจริงไหมคะ เห็นไหมคะ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติ เพราะว่าเอาอีกแล้วนี่ไหมคะ as ตามด้วยประธานกริยา as มี 4 ความหมาย เพราะว่ามันเป็นสารธรรมชาติ สารธรรมชาติ เราจึงต้องหาคำว่าสารใช่ไหมคะหนูดูซิตัวไหนที่จะแปลว่าสาร หาได้ยัง เห็นไหมคะ abstract คำว่า abstract แปลว่าสารสกัด นี่คือสารสกัดจริงไหมคะ เพราะเราขัดออกมาถูออกมา เพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบคำว่าอะไรคะ abstract สารสกัดจากธรรมชาติเคยัง ประโยคต่อมาค่ะ to avoid จนจบที่ one นี่จำได้ไหมคะ ครูเคยสอนหนูว่า ถ้าเจอเครื่องหมายคอมมาเห็น to verb หนึ่งเราสอนกันว่าให้ทำไมก่อน ปิด แปลข้างหลังก่อน แล้วถึงจะมาแปลข้างหน้าจะเข้าใจขึ้น ถามว่าข้างหลังอยู่ไหนคะ puff ทำข้อสอบ puff ไม่รู้ แต่ powder รู้ ผงธนากะกริยาอยู่ไหนคะ maybe apply เรารู้ apply แปลว่าใช้ ถามว่าใช้เองหรือถูกใช้ ถูกใช้ ผงธนากะอาจจะถูกใช้ instead of เจอแล้วเจออีกแทนที่ liquid one ถามว่าถ้าครูขีดเส้นใต้ one one ตัวนี้คือธนากะจริงนะ เพราะฉะนั้นผงธนากะเนี่ยค่ะ อาจจะถูกนำมาใช้แทนที่อะไรคะธนากะที่เป็นน้ำถามว่าใช้ทำไมล่ะ เปิดแล้วค่ะ to avoid to avoid ใช้เพื่ออะไร หลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงการ making lumps on face ข้อสอบไม่รู้ lump แปลว่าอะไร แต่ lump นี้เป็นสีขาวๆ อยู่บนหน้าโอเคนะคะ ผ่านแล้ว the จนจบที่ the จนจบที่ skin นักเรียนลองดูสิคะว่าประโยคนี้หนูหาประธานกริยาได้ไหม ใครตอบถูกเก่งมากๆเลยค่ะ แล้วนักเรียนว่าตรงนี้นักเรียนเติมคำว่าอะไรลงไปดี ครูมองแล้วนะ เห็นคอมมานะคะ ครูถามได้ว่าข้างหน้าคอมมาประธานอยู่ไหน puff กริยาอยู่ไหน can be prepared เพราะฉะนั้นไอ้ puff เมื่อกี้เราเจอ puff ก็คือ puff ตรงนี้จริงไหมคะ powder ผงธนากะสามารถถูกเตรียมโดยการถูถูอะไร ถูช่องว่างนี้จริงไหมเห็นไหมคะ ช่องว่างนี้เป็นผงธนากะระหว่าง palm จนกระทั่ง palm ร้อน ถ้านักเรียนจำข้อสอบ entrance เมื่อเดือนมีนา 46 palm คือฝ่ามือ เพราะฉะนั้นแสดงว่าถูกับฝ่ามือจนกระทั่งฝ่ามือร้อนจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นเอาอะไรคะ เอาผงธนากะมาถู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 เห็นยังงั้นตรงนี้ขณะนี้ถูจำนวนใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องแปลว่าจำนวนจำนวนของผงธนากะ เป็นจำนวนเล็ก ๆ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องแปลว่าจำนวนเอามาถูถูถูจนกระทั่งฝ่ามือร้อนเพราะฉะนั้นตรงนี้นักเรียนดูสิคะนักเรียนบอกครูได้ไหมคะ อะไรที่น่าจะแปลว่าจำนวน ดูสิคะลูกดูสิ ตั้งใจนะคะ เห็นยัง เรารู้ทันทีเลย portion portion แปลว่าส่วน แปลว่าจำนวน แปลว่าส่วน เพราะฉะนั้นตรงนี้เราตอบคำว่าอะไรคะ portions เห็นยัง ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าเราเอาส่วนของอะไรคะ ผงธนากะเนี่ยมาระหว่างฝ่ามือสองฝ่า จนแล้วก็ถูถูถูจนกระทั่งฝ่ามือรู้สึกร้อน เห็น then ไหมคะ และ spread spread ผงบนหน้า สมมุติครูไม่รู้ spread ครูแปลว่าทาผงบนหน้าได้ไหมครูแปลว่าทาได้ไหมคะ ถามว่าเพื่ออะไรเพื่อ soften ไม่รู้แต่ขณะนี้ soft แปลว่าอะไรคะ นุ่มเพื่อทำให้นุ่ม เพื่อทำให้อิดนุ่ม เพื่อทำให้หน้านุ่ม เห็น lend and glow ไหมครูไม่เคยท่อง lend and glow แต่รู้ว่าทำให้ผิวสวยได้ไหมคะ ซึ่งหลายๆคนบอก lend แปลว่าให้ยืม ขณะนี้ให้ยืมให้ละยืมไม่ใช่ให้ผิวยืม แต่ตรงนี้ขณะนี้ทำให้ผิวสวย ได้นะคะ ครูคงต้องขออีกประโยคนึง แล้วถึงจะหยุด The จบที่ powder ครูถามว่าประธานอยู่ไหน กริยาอยู่ไหน หาให้เจอเลยค่ะ จริงไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้บอกว่า powder puff เนี่ยจะลดอะไรคะ ลดคุณภาพ คุณภาพของ protection จากแสงอาทิตย์เนี่ยคะใน ดูนะคะใช้ ดูเห็น liquid ไหมคะ เห็น powder ไหมคะ แสดงว่าเมื่อกี้เราพูดถึงทานากะแบบ powder กับทานากะแบบอะไรคะ liquid เพราะแสดงว่าตรงนี้เป็นการเปรียบเทียบใช้ อะไรคะ powder กับอะไรคะ liquid เพราะเมื่อตรงนี้เป็นการเปรียบเทียบ เราจึงต้องตอบคำว่าอะไรคะ in comparison นี่คะ นี่คือเรื่อง cloze test ที่ครูอ่านจากบทความ นะคะครูขอกล่าวอีกครั้งหนึ่งครูนำมาจากหนังสือเรื่องหนังสือของปะการังนะคะซึ่งเป็นบทความที่นักเรียนเนี่ยรู้เรื่องว่าเขาพูดกันบ่อยทีเดียวว่าผู้หญิงที่จะสวยเนี่ยต้องตา นะคะผิวพม่า